นะแกสิบวกบ่ เด้
ซื้อปลา100 บาทพี่น้อง นี่ เป็นจังไดพี่น้อง ได้หลายกว่าตลาด ซื้อนำลุงต้าที่เรา แล้วตื่มให้ปลาดุก ปลาดุก ปลาข่อ ปลาดุกจักโต ปลาดุกสามบ่ ปลาดุกสามโต ปลาข่อหลายพี่น้องเอ้ย นี่ ทั้งหมดนี้ 100 บาทเด้อพี่น้อง พอซื้อบ่ หลายเติบเด้อ แถมยาชวนยังอัน แถมข้าวต้มให้อีก <laughs> โตเฮาเอาไปซื้อบักแตงนำลาวอะไรพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ยาชวนเราห่อข้าวต้มไว้ให้ แม่น โอ้ย เมื่อวานนี่แหละ นี่แม่ย่าสิเฮ็ดอะไรกินแล้ว สิต้มบ่ ต้มกิน โอ้ ของเรามานาลีของตัวนี้ บรรยากาศครึ้มๆ พี่น้องเอ้ย กำลังสิไปวัดแหละ กำลัง
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย พ้อกันตอนสวยจักหน่อย หัวหน้ากับเจ๊สายสิพาไปไสเด้มื้อนี้ เอ้า ทางหน้าเรามันแตกออกบ่ มันเหี่ยทางใดนะ
เออ ข้างหลัง
เด้ อยู่บ่องกงมัน อยู่บ่องน็อตมัน เห็นบ่ มันทางหน้ามันปุงๆ อยู่นะ เห็นบ่ ตีหน้านะ มันเหี่ยไปไส
เพิ่นใส่แล้วแก
จังหวะ
เออ เพิ่นใส่ไปแล้ว
ใส่เบิดแล้วติ
รถเฮามันบ่มีผู้ขี่เนาะ
ไปซะเอื้อย เข้า ไป
ยังมาลาย มื้อไปหาเพิ่นนั่นแหละ
เดินทางพี่น้องเอ้ย
เออ คันกินแบบนี้มันเป็นหยังดอก เออ แล้วยัง
รถอันแสดงนั่น ยังพี่ฟิล์ม
คันอันกินเบาะใหม่ๆ นะหัวข่วย
น้ำมันแล้ววันนี้
กำลังสิไปพี่น้องเอ้ย ไกลเติบอยู่ ประมาณจักกิโลบ่
ประมาณอยู่
50 60 พุ
คนบ่เคยไปนะ
เกือบ 100
เกือบ 100
ถ้าไปประจำนะ
ทางมานา
ฝุ่นแหละ
นั่งอยู่พุ่น บ่ต้องเอาไปนะ ถิ่มลง
เบิ่งแนว
กูยังบ่ได้
รถเจ๊สายพี่น้องเอ้ย
ภาษาเจ้าออกก่อนนะนี่
เริ่มเดินทาง
สวัสดีทุกท่านนะคะ ทางมันก็แห้งแน่แล้ว
ไคแน่อยู่ทางกัน
ทางก็สิเข้าไปทาง สายลมเย็นเลี้ยวขวา
สะออนต้นบักหุ่งแล้วนี่ เป็นตั้งแต่ หมดเพิ่ง ตาย
อีเมลมาเตรียมแล้วก็ได้
ขอบคุณค่ะแม่ นี่จีนลายดอกไม้อันนี้นะ
อืมงามเลย ทะเบียนรถ
พอเอาลูกอมมากินหน่อยสิ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องกำลังกระเทียม
สวัสดีค่ะ
กำลังเดินทางพี่น้องเอ้ย
กำลังเดินทาง
เอาเราได้
ไปเที่ยวพี่น้องเลย
หมอน ได้หมอนมาแต่สาเหตุมันนี่ เข้าไป
บอลได้ใจเลย
หมอนลง
แบ่งแม่นะ
กำลังเดินทาง ที่ว่าสิบ่ได้ไปก็ได้ไปอยู่
เออ แม่จะว่า
สงสัยบุญฮอดถึง
บุญหอดยอดเที่ยวบ่อนบอกเคยไปก็ได้ไปอยู่
เคยผู้ไทยว่าอยากไปอยากไปบ่ได้ไปบัดแล้ว
มาเบิ่งว่าเฮาสิไปวัดใดพี่น้อง
ได้
ต่างความมันกว่า
อ่ะ
ไปเป็นเคยผู้ไทยนะ
กลัวปะว่าหั่นเด
เออ้
บัวใหญ่นูอีแม่เอ้ย
ว่าสิไปแต่บ่ได้ไปซับ
แล้วพอมัน
เป็นหยังน่ะบ่ได้เข้าพนังเที่ยว
ปากันกับเมีย
เออ
นูเลยติดบัวสูงแม่
ปากันกับชาวเอื้อย
อืม
เป็นตะสร้าง
ปากันซะเอื้อยปะแล้วพี่น้องเอ้ย
ข้าแต่เมียใหญ่ตายนะเมียใหญ่
อืม
เออ
ก็ส่งนี้ก็งามคือกันนะ
ไม่งามเลยจ้ะ
คือสิบ่เมาปานใดดอกพี่น้องเพราะว่าเฮาเคยนั่งคันนี้แหละเฮาบ่เมาปานใด
แม่นถ้ามันคันเคยเราก็บอกว่า
แต่ว่า
กับกลิ่น
คัน อืม
ในรถมันก็
กินมันบ่แห้ง
มันคุ้นนะ
แม่นๆ
รถเจ๊ซ้าย
โลดลูกพันมันเมนนะแม่กินธรรมชาติ
เออมาธรรมชาติแล้ว กินหอมๆของเขาแบบใหม่ๆนะผมบ่ได้
กินซีรถเขาทางในมันยังทันเบิร์ดกินอยู่
อืม
อืม อันนี้มันแบบกลิ่น
ตอนนั้นเราถอยใหม่เพิ่นไปนั่งเนาะช่วงไปพุ่นเพิ่นนะ
บ่อีกอย่างบ่มันหนังบ่มันบ่ได้เพียงกันได้ทางหลัง
บ่
กับรถเราอั่นมันอยากฮ้อนได้คัน
แม่
แอร์บ่ค่อยทั่วถึง
อันนี้ไปทั่วถึงเนาะ
ขนาดขับตอนไหนวะตอนยาย
อืม
ไปเอาของกับผู้นางนอนน่ะบ่เป็นตานอนซ้ำมันโลด จั่งซี้
อืม
มันโลดอีจั่งซี้มันบ่ได้ซื้ออันนี้
ช่วงนี้ก็เกี่ยวลายแล้วนะ
แม่
ทางอันนี้ก็ไคแน่พี่น้องเอ้ย
อืม
ทางลาดยาง
มาทางลาดยางกัน
บ่สูง
ยังเคยนี่
สูงกว่านี้
โอ้
สูงมาตลอด
บ่หาสัตว์บ่หา
อยากให้มันฮอดในฮอดบ้านเขาเด้
ตา
จวดจ้าด
แม่
ขาค่ำก็บ่เอาขึ้นพ่อใหญ่อันนี้ก็ได้
ไปบอกแล้วเลยไหม
คำนี้ฮอดบ้านเฮายันคนไปออกไปอยู่คุมือ
อืม
อืม
กับฮอดบ้านเฮานะ
โอ้ยขึ้นปากซองไอ้แบบมือ
คราวเดียวขึ้นบ่สองอะ คันไปทางแบบนี้นะพี่น้อง
หลายปีหรอกจักทางนี้ก็
เออ
โอ้ยเส้นสร้างแต่ตั้งเท่าใดปีเลยเจ้าเกิดมาแล้วเจ้าเกิดเห็นแล้วบ่เส้นนี้
ทางนี้เออไว้เห็นแล้ว
เออ น่ะ
เส้นทาง
แม่ใหญ่ซ้อนแล้วก็ตั้ง60ปลายแล้วแม่นบ่
67เดี๋ยวนี้
พู้
แต่ข้าวบุก
สิ 70เลยนะอีแม่นั่น
โอเค
สิ
เออ
เป็น
70 ปี
ครับ
สาวอยู่
แหละ
เนี่ย
ยังเป็นสาวออง
ยังสาม
ยังอ่อง
ตอง
ยัง3 ปีพี่น้องก็ยัง3ปีก็ถึง70ปีใหญ่จอดอ่ะ
ต่องอยู่
เอารถ
เอามันฮอด100 ปีเด้อ
นั่นแหละชีวิตมี
อย่างไงรถแก่อีหยังอ๋อ
สิไปแข่งเฮืออยู่
เรือบ่
รถแก่
อืม
รถเทือกันนึกว่ารถอีหยัง
ไปแข่งเรือสวรรค์บ่
สิแม่
สวรรค์และคะแนนนี้
เก่งก็
เออ
แล้ว
เก่งกอกแล้วแล้วยังเหลือส่วนสวรรค์
แต่
เหลืออีกจักมื้อสวรรค์
ที่ชาวปลายที่เนาะ 27 28
2 6 7นะ
ไปซ่อมบ่
ไปซ้อมแล้วไปนั่นเอาไว้
ไปหัดไว้แล้วเนาะ
อืมโอ้ไวขนาดนั้นบ่
อืมได้ไหม
ซิ่งเนาะรถเรือก็โอ
อืม้
ย
จะว่าเฮือละหาหน้ามาจากนี่
จัง
หาน้ำเลยแถวอันนั่นแหละ
มันแถวมันมีเฮือแถวละหาหน้านี่นะ ถูกคำเรียนคำล้านเขาว่า
โอ้รถเรือก็ซิ่งเป็นซิ่งเลย
ไวเนาะเวลาบีบไปเออ
เจชายอยู่นำหลังพี่น้องเอ้ย
เอาไปเติมน้ำมัน พวกเติมน้ำมันหน่อยมันก็เป็นจะสั่นแหละแค่แบบแต่ป้าม
บ่ไปเท่านี้กลับมาน่ะมันเบิดเท่าไหร่บ่คันมันจุมเจ้าเที่ยวแต่เก่าน่ะ
หลายอยู่นะ
ตอนนั้นปัญหาน้ำมันยากยากในท่าเว้ยตอนนั้นนะ
เออ
ไปปั๊มไหนก็ปิดปั๊มไหนก็ปิด
ปั๊มได้กับมิตรปิดปั๊มได้กับมิตรปิดช่วงนั้น
น้ำมันขาด
1,000นี่กลับไปกลับมาได้บ่
ได้
จากสาย
ใส่บัวคำนั้น
เออ
ได้
สองเที่ยว1,000
เออมันก็บ่ได้กินปานใด
อืม นี่พากันเที่ยวบัวคำบ้านละมือเจ้ามือไป
ไปบ่
จะเที่ยวหน้าเนาะ
นับ
จำเที่ยว
โดย
คืออย่ามาใกล้ได้เที่ยวไปเที่ยว
มานา
เออ
มานะใกล้
อาเทนไก่ขับรถจักร
นั่นแหละจะ ปัดเฮาลึกเฮาคือแต่เครือบ่ได้ใกล้เจเล็ดไปหาก็ออกนะฮะ
ไปสบายมันก็บ่
อาเทนก็จะรถแข่งกันย้อนเที่ยวไปเที่ยวมานี่แหละ
อืม แม่น
ถ้าว่ารถจักรก็เที่ยวอยู่บ่
เออรู้จักกัน
ตลอด
บัด
ก็
น้ำมันหายากอยู่แล้วบ่
แม่นไปจอดปั๊มนี่ผัดบ่มีปั๊มนั่นบ่มี
มันก็บ่ได้แพงปานนี้
เออ
นี่ละ10อะไร12 10 12 13
มันก็บ่ขึ้นปานนี้ได้น้ำมันตอนช่วงน่ะ
อืม
อืม
ลิตรละ12นะว่าแพงแล้วนะฮะมัน
อืม
12 13
มาคุมื้อนี้ห่วย
ชาวปลาย
24 25 26
ซะ บ้านปุ่มน้ำพอง
ใครอยู่ส่วง
เฮีย
บ่
ดำน้ำมันยังถือ
ห้านใหญ่เขียวนี่ตะกี้น่ะเป็นเต็มลิตรนั่นน้ำมันรถจักรนั่น26
อืม
เดี๋ยวนี้ลงแล้ว25
อืม เข้าหาบ่
อืม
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 เวลาน้ำมันลงอะเขาเจ้าประกาศกันว่าน้ำมันลงนะ
ขยับลงแล้วบ่
ลงบ่ถึงน้ำมันสุดนี่นะ
เวลาลงพอลง200-300กีบเวลาขึ้นไปขึ้นเป็นพัน
นะจ้ะตะกี้นั้นตอนนั้นลงสุก่อนนั้นลงแต่น้ำมันนั้นรถจักร
โอ้ย
กระชวนน่ะขึ้นอยู่คงที่
อืม
ตั้งกล้วยนี่ยังวะ
อืม
บัดนี้ลงเบิดบัดนี้
รถเขาตาย
ยังตั้งกล้วยแล้วมันยังตกใจได้
อืม
รถคันนี้ตายแล้วนี่
ยังคือจอดข้างนี้ซะ
มันแหวะมาเด้มันตายมันเลยเขาแสะมาครั้งนี้ เออหรือว่าเขาคนยังขึ้นบางอย่างนั่นแหละ ตั้งกล้วยไว้ รถใหญ่เนาะ
อ๋อเขาคนยัง
อ๋อรถถมดิน นี่
อืม
นี่รถเฮ็ดทาง
สมทาง
เออเขาเจ้า
งานนี้มาถมไม่ใช่ดิ
โอ้ทานแคมทาง
ทานลายบ่ด่าว่าคือบักกะด้อได้ว่าซั่นอ้าว
อืม คักบ่
ปาที
น้ำมันไหลหลัก
พี่น้องเอ้ย
มันไหลแล้วของน้ำคำลง
น้ำคำมันออกบ่อแห้งเด้บ่อนี่มันบ่อใหญ่กว่าหมู่
บรรยากาศแบบว่า อ่ะ
ขับรถ
ขับรถขับรถขับรถตามคลอง
บุ
แม่น
เออเป็นไงอันนี้สู้ชีวิตมากเลยนะรถไถ
บ่สู้ดอกรถไถบรรยากาศแบบนี้มันเราบ่ได้ย้าน
เขาชินแล้ว
โทษเราไปแก่หญ้าไปให้งัว
เออ
เซ็ตกล้องสิ
เขาชินแล้วอยู่
เก็บภาพไปดี ทุกคน
ใส่กล้องเบิ่งแล้ว
จอ
เบิ่งพี่น้อง
ตัวหน้ามันไหลมาจากน้องนี่นะแม่
เออมันไหลออกแต่น้องนี่เขาน้ำคำ
บรรยากาศแบบ
มันลายไปทางฝุ่น
มันก็ไหลพุ่นละ
มันบ่มีท่อเด้
เออ
เจสายแดกมาแล้ว
มันต่ำ
ถามก่อน
ขนาดฝนบ่ได้ตกกันเป็น
โด
โอ้เลิกเติบได้นี่เนาะ
อาทิตย์
อ่า
ตัวหน้าบังเลิก
เลิกอะไรเนาะ
รถไถละมากกันจังล่ะตึ๊บๆนะ
กูสิลงใส่
โอ้เจ้าลงมองรถไถก็เที่ยวได้แล้วอันนั้นมัน
อ่า <laughs>
โอ้โห
จะแม่นเด้
ไอเด็กกระดอกเนาะ
ตัวความโลดคุณนะทั้งหนานเยอะครับอันนี้คุ้มตัวนี้
ตอนนี้ก็ไปลองห้อยรถคันนี้ให้หนังห้อยรถ
โอ้ตัวนี้บ่เลิกปานใด
เออบ่เลยบ่ได้เป็น
หัวหนึ่งอันโต
ทางไว้เนาะ คือสิโหดแท้ล่ะ โอ้ รถใหญ่เขาก็ไปได้อยู่ติ อ๋อ
ได้
ได้อยู่ ได้อยู่ก็คอยไป
ได้อยู่กับคนลงน้ำแน่ นี่มาไต่ดิ
ได้แล้ว
ได้ ปล่อยมาเด้อมันไต่ มารถนั่นแหละมารถ
เป็นจั่งใด เออ
ยังคือมาเกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดแบบนี้นะ
หาปลาแดก
น้ำห้วยก็จะแม่นยังไหลแฮง ง่ายว่ะ
ได้อยู่ คอยมา เดี๋ยวสิเบิ่งให้
มันเจือนคือมันเพนี่แหละ
เนาะ
บักน้อยนะ เอามาลงแม่ฮะ บักน้อยนะ เอามาลงแน่นะ โอ้ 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 ลงแต่รถแม่ลูก ลงรถแม่ โอ้ พอดีแล้ว เพราะว่าในรถไฟตีนหลังตกตุ้มรถมันแป้นมันพอดี เอาบักน้อยนะลงแน่บัดเอ้ย เอาบักน้อยนะลงดู
ต้องเอาไม้มาดันไว้เนาะ มันอยากไหลออกมา
ต้องตอกหลักไว้
โอ้ โอ้
โอ้ เส้นทางแหม น้ำห้วยมันยังหลายอยู่ น้ำมันบืนบ่ได้ดอก ขี้ตมมันลุ่มน้ำห้วย เบิ่งเสาขัวกันยังเป็นตาย้านเลยนะเดี๋ยวนี้นะ
อันนี้นะมันยังหลายเฮาว่าแม่
เสามันก็ยังเสาไม้เด้ เสาขัวเหล็กนี่ก็ได้
บ่ อันนี้บ่หัก บ่ตัวนี้
บ่หัก บ่หัก
อันนี้นั่นสาเหตุที่ลงนี่นะ
โอนมา มันสิมานี้เลย
โอ้ มันคือบ่ มา มา ไปเลย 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 ไป <laughs> วิดแล้วคันหนึ่ง ขับรถมาจน <laughs> ช่วย ใจวิววิวอีกแล้วเนาะเนาะ
ป้าน้อยเราว่าบ่กล้าเด้อเราอะ อ้ายมาได้แบบ เราแบบมาเที่ยง เจ้ามาเที่ยงอีหลีได้อ้ายเมื่อกี้
จวดเลย
ตรงเลยน่ะ
ยังเหลือแต่รถเจซายเดี๋ยวนี้นะ
ถ้าสิลงห้วยก็ลงบ่ได้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้แล้ว ติดลมห้วยแห่งก็บ่ได้ไปไส รถใหญ่เขาเจ้าก็มา
ป้ายทางหน้ามันไปใส่บ่รถป้ายแดง
เอ้า ป้ายรถ
เน่า เขาไปเห็น
200,000 อ้ายลาวอะ อ้ายลาวอะ 200,000 กีบลาว
เฮ็ดใหม่นะ
ไป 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 พาไปหวาน ไปแจ้ง
ไป
ที่สวรรค์ บ่แจ้งบ่ได้นะ ป้ายนะ เขาสามารถเอาไปเฮ็ดแบบ แม่น
ไปใส่แบบคนที่เขาขโมยมา
แม่น
เออ อันตรายตัวนี้
มันก็บ่เป็นหยังดอก
ไอ้พี่น้องเอ้ย ครัวก็ได้
เป็นใหม่แล้ว
มันก็ผ่านมาได้ โอ้
แล่นสนิทจิ้ว
ไปพ้อกันใหม่พี่น้อง อยู่ซุยพู้นแหละ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดี
ปั๊มน้ำมันถูกออกสิกลายเป็นร้านค้าบาด
เออ
เงินหลายเนาะ
ไอ้นี่